สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ มีคนถามหมอว่า หมอคะ โปรไบโอติกมันคืออะไรคะ สำคัญจริงไหม เพราะเห็นแบบพูดกันเยอะมากเลยช่วงนี้ว่าเฮ้ยให้กินโปรไบโอติกดูแลสุขภาพของตัวเอง โปรไบโอติกนี่สำคัญมาก พูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก อยากจะให้หมอพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังส่งกันเข้ามาถามนะคะ หมอจะพูดให้ฟัง โปรไบโอติกเนี่ยก็คือจุลินทรีย์ที่ดีๆอยู่ในร่างกายของเราตั้งแต่แบบโอ้โห ส่วนใหญ่อยู่ในลำไส้อ่าก็คือเป็นแบบจุลินทรีย์ดีๆในลำไส้ของเรา ซึ่งสมมติเอาเซลล์ของเราทั้งร่างกายเลยนะทั้งตัวหมอเลยตั้งแต่หัวจดเท้าเอาเซลล์มารวมกันมีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ เซลล์ทั้งหมดเนี่ยเอามา แล้วก็เซลล์จุลินทรีย์ในร่างกายของเรามารวมกันเนี่ยมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดดูดิว่าเหมือนกับอันนี้เอามาปั้นรวมกันเป็นก้อนนะ เซลล์จุลินทรีย์เนี่ยของร่างกายเราตั้งแต่หัวจดเท้ามาปั้นรวมกันเนี่ยเป็นก้อนหนักเหมือนเป็นสมองเลยนะ เป็นกิโลเลยนะ เหมือนลูกบอลลิ่งอย่างเงี้ย แต่เอาเซลล์แขนเซลล์ขาเซลล์ตับเซลล์อวัยวะของเราทั้งหมดมารวมกันเท่าลูกเทนนิส คืออัตราส่วนเนี่ยก็คือด้านนี้อันนี้เป็นแบบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ กับกับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม ก็คือเซลล์จุลินทรีย์เราเยอะมาก เหมือนเราไปอาศัยอยู่ในเขาอ่ะ แล้วไอ้ก้อนที่มาปั้นเป็นลูกโบลิ่งเนี่ย รู้ไหม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ในระบบทางเดินอาหารของเราค่ะเออก็คือที่จริงมันมีหมดนะ ตั้งแต่อ่าปากก็มีจุลินทรีย์ดีๆ ไปที่หลอดอาหาร ลงไปกระเพาะ ลงไปลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่มีจุลินทรีย์หมดเลย แล้วส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ด้วย แต่ผิวหนังเราก็มีนะ ระบบทางเดินหายใจก็มี งั้นจุลินทรีย์เนี่ยแบบพวกเนี้ยมันเป็นแบบเป็นโปรไบโอติกสิ่งที่ดีกับร่างกายเรามาก สำคัญมากๆค่ะ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนจุดเล็กๆ แต่มีพลังมหาศาล อ่าซึ่งบางคนบอกว่าเราต้องดูแลมันไหม ต้องดูแลเลย ถ้าเราดูแลมันดีๆเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเราแทบจะดีแล้วค่ะ มันช่วยทุกอย่าง คือถ้าลำไส้เราเนี่ยมันมีแบคแต่แบคทีเรียตัวไม่ดีนะ เหมือนไม้กระดกอ่ะ คือสมมุติว่ามีโจรบ้านเมืองนี้ โอ้โห ผู้บริหารก็เป็นแย่ทุกอย่างเป็นโจรกันหมดก็ไม่เจริญค่ะ แต่ถ้าแบบว่ามีตัวมีตำรวจคอยจับผู้ร้าย ตำรวจเยอะทุกอย่างดีโจรน้อย มันก็เป็น เป็นเหมือนไม้กระดก มีตัวดีตัวไม่ดีก็โดนกด ตัวไม่ดีก็โดนให้หมดพลังเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าตัวดีมันเด่นขึ้นมาเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นภาวะ dysbiosis ในลำไส้ คือลำไส้แย่ไปหมดแล้ว ตอนนั้นตัวไม่ดีเด่นมาก ตัวไม่ดีเด่นเนี่ยมันจะหลั่งสารพิษ หลั่ง toxin ชื่อแบบพวกกลุ่มอะไรล่ะ แอมโมเนีย มีกลิ่น กลุ่มฟีนอล กลุ่มอะไรล่ะ สคา สคาทอล สคาโท โอ้โห แบบเยอะค่ะ ชื่อของมันที่มันหลั่งสารพิษเนี่ย อินโด อะไรเงี้ย พวกสารพิษพวกนี้ค่ะ มันหลั่งออกจากตัวที่ไม่ดี ตัวไม่ดี ฉันผลิตแต่สารพิษ สารพิษพวกนี้มันก็อยู่ในหรือในลำไส้ใช่ไหม เพราะหมอบอกแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของไอตัวพวกนี้มันอยู่ในลำไส้ทั้งนั้น แบคทีเรียพวกนี้ พอมันอยู่ในลำไส้มันก็ทำให้วิลไลของลำไส้อะ ลำไส้เราจะต้องมีนิ้วยื่นๆคอยดูดซึมสารอาหาร โดนทำลายค่ะ เหี้ยนเตียนเลย วิลไลก็เหี้ยนเตียน เมือกที่เคยเคลือบลำไส้ให้ลำไส้ไหล ให้ลำไส้แบบดูดซึมแต่สารดีๆ สารพิษไม่เอา มีเมือกคุมคุมเอาไว้ เมือกพวกนั้นก็โดนทำลาย เป็นลำไส้รั่ว แล้วก็พอสารพิษมันมันทำลายตรงลำไส้แล้วซึมออกไปสู่กระแสเลือดแล้ว ไปอะไรคะเข้าสู่กระแสเลือดไปที่ตับ ไปทำลายตัวตับไปทำลายตับอ่อนฮอร์โมนร่างกายรวนหมด เพราะตับเป็นตัวฟังก์ชันในร่างกายเราถึงห้าร้อยฟังก์ชัน ตับอ่อนก็หลั่งอินซูลิน คุณก็เป็นเบาหวงเบาหวานขึ้นมาจากสารพิษตัวไม่ดีเนี่ยแหละค่ะ ทั้งนั้นเลยจากเป็นภาวะ dysbiosis ในลำไส้ คือแบคทีเรียไม่ดีในลำไส้ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าแบคทีเรียดีๆเยอะต่างกันเลยนะ แบคทีเรียตัวดีๆเยอะมันก็เป็นคนดีอ่ะ เหมือนแบบโหเราก็มีแต่คนดีนะถือศีลห้าไม่มีการขโมยบ้านนี่แทบไม่ต้องล็อกบ้านใช่ไหมไม่ต้องว่าห่วงว่าเออมาล็อกรถแล้วแบบเปิดเข้าไปทำลายคือมันมีแต่ตัวดีๆอ่ะเออก็คือตัวดีๆเช่นพวกอะไรคะเราเคยได้ยินชื่อแลคโตบาซิลัสอืมอ่าบิฟิโดแบคทีเรียมอ่าแบคทีเรียมอะไรล่ะเขาชื่อว่า Bacillus coagulans อะไรพวกนี้ค่ะคือเป็นแบคทีเรียตัวดีๆพวกนี้มันก็จะสร้างสารที่ดีเหมือนกันเอ่อตั้งแต่ตัวแรกๆเลยนะแบคทีเรียตัวดีเนี่ยนะช่วยกันย่อยอาหารอาหารมาเหรอฉันไม่ได้ปล่อยแต่สารพิษให้ทำลายอาหารเหมือนกับตัวไม่ดีทำลายมาถึงกูยิงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ตัว ตัวดีนี่จะไม่ใช่ค่ะมาถึงแบบอ่าฉันดูแล ช่วยย่อยอาหารช่วยดูดซึมอาหารอาหารที่ได้เข้าไปก็อ่าดูดซึมเข้าไปดีร่างกายก็ได้สารอาหารที่ดีการย่อยอาหารก็ดีท้องไม่อืดไม่เฟ้อระบบย่อยไม่มีปัญหาการเกิดที่แบบเหมือนอะไรล่ะพวกลำไส้แปรปรวน irritable bowel syndrome ต่างๆจะดีขึ้นถ้าแบคทีเรียดีๆของคุณข้างในมันเยอะนะคะสารอาหารคุณจะไม่ขาดได้สารอาหารเข้าไปโปรตีนคนนี้กินเข้าไปกับกินเข้าไปดูดซึมได้น้อยเพราะว่าแบคทีเรียในลำไส้คุณไม่ดีเลยลำไส้รั่วแต่ถ้าเกิดแบคทีเรียในลำไส้คุณดีสารอาหารก็ดีอ่าการย่อยอาหารก็ดีมันช่วยสร้างวิตามินด้วยสร้างกลุ่มพวกวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง วิตามิน เค สอง ที่หมอเคยพูดไปถ้าแบคทีเรียในลำไส้คุณดีเนี่ยไม่ต้องไปหา เค สอง เสริมจากภายนอกเลยค่ะก็คือมันสร้างเองวิตามิน เค สอง มันสร้างเองที่ทำให้หลอดเลือดคุณยืดหยุ่นดีเอาแคลเซียมไปเก็บที่ได้ดีไม่ต้องมากิน เค สอง เสริมเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือหน้าที่ของแบคทีเรียดีๆในลำไส้ด้วยช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนทั้งระบบเลยค่ะจากการเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายจากการหลับนอนจะตื่นจะนอนจะอุณหภูมิในร่างกายเพราะมันส่งไป gut brain connection หมอเคยบอกแล้ว gut คือลำไส้ brain คือสมองมันส่งต่อกันค่ะมันสั่งหลั่งสารดีๆคือ short chain fatty acid ไปกระตุ้นสมองสมอง boost สมองมีพลังสมองจะได้สารดีๆจากแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยจะไปกระตุ้นการหลั่ง GABA สาร GABA ในสมองก็ทำอะไรคะมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สมองสร้างขึ้นนะ มันก็ทำไงล่ะลดเซลล์เสื่อมในสมองสมองไม่แบบเอาไขอัลไซเมอร์พาร์กินสันทุกอย่างเริ่มต้นจากลำไส้หมดเลยนะเออมันจะกระตุ้นการหลั่ง brain derived neurotrophic factor เออเป็นตัวที่แบบสร้างเซลล์สมองใหม่ก็คือถ้าเกิดลำไส้คุณดีเนี่ยมันจะส่งไป ส่งไปให้อ่าสร้างเซลล์สมองเพิ่มสร้างกาบ้าเพิ่มอ่าแล้วก็อะไรล่ะกระตุ้นการหลั่งสารซีโรโทนินเปลี่ยนเป็นเมลาโทนินคุณผ่อนคลายสดชื่นหลับได้ลึกหลับได้ดีโรคทางจิตเวชก็ลดลงโรคแบบอารมณ์แปรปรวนซึมเศร้าที่เขาบอกไงว่าพวกคนซึมเศร้ามาเนี่ยใส่แบคทีเรียดีๆเข้าไปหรือเอาอุจจาระของเขามาตรวจมีแต่แบคทีเรียตัวไม่ดีค่ะมันคือมันส่งไปที่สมองมีชีวิตชั้นแบบสมองสารเคมีในสมองก็ไม่ balance ดูแลลำไส้เลยค่ะ all disease begin in the gut อืมนะคะโรคทุกโรคเกิดจากลำไส้อ่านะคะงั้นก็คืองั้นคุณหลั่งไอ้แบคทีเรียดีๆมันหลั่งสารดีๆใช่ไหมเช่นพวก short chain fatty acid อะไรบ้างล่ะ butyrate อย่างเงี้ยไปกระตุ้นให้พลังงานสมองแล้วมันพลังงานลำไส้ด้วยนะลำไส้ก็บีบตัวดีตัวเป็นพลังงานเนี่ยพลังงานที่ลำไส้ด้วยพลังงานสมองด้วยลำไส้คุณก็ไม่แบบท้องอืดผูกท้องผูกไม่ถ่ายสักทีเพราะลำไส้คุณก็บีบตัวดี และอะไรอีกคะช่วยเรื่องภูมิคุ้มกัน เอ่อลำไส้เราเป็นตัวหลั่งภูมิคุ้มกันสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายนะเออก็คืออะไรล่ะเมือกเมือกที่ลำไส้เนี่ยสารเมือกเมือกต่างๆ Peyer's patch เนี่ยตัวภูมิคุ้มกันทั้งนั้นนะอ่างั้นก็คือถ้าแบคทีเรียดีๆอยู่ในลำไส้คุณเยอะๆมีสารโปรไบโอติกดีๆเนี่ยลำไส้คุณหลั่งภูมิคุ้มกันได้ดีค่ะอืม แล้วก็ลดการเกิดไอ้พวก leaky gut syndrome คนที่เป็นโรคลำไส้รั่วเดี๋ยวก็เฮ้ยไม่เคยแพ้เลยอยู่ดีๆเดี๋ยวแพ้เออเหมือนที่หมอเคยแพ้นิกเกิลอ่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษที่หมอเคยเป็นเนี่ยนี่แหละค่ะเป็นโรคจากลำไส้คุณระบบภูมิคุ้มกันคุณไม่ดีมันรั่วไปหมดแต่ก่อนหมอกินอะไรล่ะคุกกี้เค้กโดนัทครัวซองทำงานอยู่โรงพยาบาลเนี่ยฝั่งตรงข้ามร้านโรงพยาบาลเนี่ยเป็นร้านโอ้โหอาหารทาร์ตทาร์ตอะไรล่ะ ทาร์ตไข่ปลาต้องโกตัวบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆโอ้โหนั่งกินอย่างนั้นทั้งนั้นเลยค่ะกลางคืนก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเพราะว่าเป็นหมอสูทำคลอดก็เกิดเป็นโรคต่างๆขึ้นมานี่แหละค่ะถ้าเกิดคุณดูแลลำไส้คุณให้ให้ดีนะ leaky gut syndrome ลำไส้รั่วก็หายเพราะแบคทีเรียดีๆมันสร้างสารเคลือบลำไส้อ่าลำไส้คุณก็ดีแต่ต้องรอการ turn นะสมมติเป็นมาแล้วอย่าแบบใจร้อนสามเดือนห้าเดือนเซลล์ลำไส้คุณก็สร้างขึ้นมาใหม่ villi มาใหม่อย่างดีทุกอย่างไม่ได้แบบว่าเฮ้ยแย่แล้วต้องแย่ตลอดไปมันหายได้ค่ะแต่ต้องเปลี่ยนตัวเองแบบต่อเนื่องนิดนึงเพราะหมอตอนนี้หายหมดแล้วนะยาที่เคยกินเป็นแบบเป็นสิบสิบเม็ดทั้งไทรอยด์เป็นพิษทั้งกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็น myasthenia gravis ทั้งผื่นแพ้เรื้อรังแพ้นิกเกิลจับเหล็กไม่ได้เลยผื่นขึ้นทุกอย่างเกิดจากลำไส้หมดช่วยดูแลลำไส้ค่ะแล้วคนแล้วรู้ไหมการดูแลลำไส้ดีๆแบคทีเรียดีๆมันกระตุ้นการหลั่งอินเตอร์เฟอรอนนะมันเป็นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเลยค่ะคนที่ติดเชื้อง่ายเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ไซนัสเดี๋ยวก็ภูมิแพ้น้ำมูกไหลพอคนก็ป่วยกันทั้งบ้านฉันเป็นอยู่คนเดียวฉันก็เป็นอยู่ได้ใครป่วยในบ้านฉันติดฉันติดนี่แหละค่ะกระเพาะปัสสาวะอักเสบหมอเจอมาแล้วเดี๋ยวก็ฉี่แสบฉี่ขัดเดี๋ยวก็ช่องคลอดอักเสบตกขาวคันเชื้อราทำไมคนอื่นไม่เป็นน่ะไปเข้าห้องน้ำสกปรกเหมือนกันทำไมคนนี้เป็นเชื้อราอีกคนนึงไม่เป็นแบคทีเรียในลำไส้คุณไม่ค่อยดีระบบภูมิคุ้มกันคุณไม่ดีเพราะว่าภูมิคุ้มกันอยู่ที่ลำไส้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยไปดูแลลำไส้เลยนะคะ ลดแม้แต่โรคเรื้อรังนะโรคแบบกลุ่ม เอ็น ซี ดี อะค่ะ เบาหวานความดันไขมันหลอดเลือด สโตรก แม้แต่มะเร็ง เพราะว่ามันสัมพันธ์กับลำไส้หมดเลยค่ะ ที่หมอบอกแล้วว่าตัวไม่ดีปุ๊บมันจะหลั่งสารพิษออกไป ฮอร์โมนคุณรวนหมดค่ะ ไทรลงไทรอยด์เป็นหมดค่ะ ตับอ่อนทำงานไม่ดี หลั่งอินซูลินไม่ได้ เบาหวานก็ถามหา พอร่างกายคุณดื้อต่ออินซูลินโรคก็ตามมาเป็นหางว่าวเลย ใช่ไหม โรคอ้วน เขาบอกว่าคนที่ลดน้ำหนักไม่ลง กินเท่าไหร่ก็อ้วน แทบจะดมยังอ้วนเลยเนี่ย ดูแลลำไส้ดีๆเลยค่ะ เพราะว่าพวกแบคทีเรียดีๆมันจะกระตุ้นระบบเผาผลาญ เผาผลาญคุณจะดี คุณจะไม่อ้วน ถ้าลำไส้คุณโห กลังตะกันไปหมดเลยเนี่ยค่ะ อ้วนง่าย น้ำหนักก็ไม่ลง โรคต่างๆก็ถามหา สรุปเลยนะ คุณต้องเพิ่มแบคทีเรียดีๆในลำไส้ของคุณ แล้วลดตัวไม่ดีซะ ซึ่งคนจะสนใจแต่อาหาร จริงๆแล้วคือไลฟ์สไตล์ค่ะ ทั้งหมดของคุณไม่ใช่แค่อาหาร อาหารเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรากินวันหนึ่งตั้งสามมื้อ ทุกวัน ทุกวัน ทุกวันเข้าไปก็ไปกระตุ้นไปกลังการอักเสบอยู่ แต่ไม่ใช่ว่ากินแต่อาหารดีๆแล้วไม่หลับไม่นอน มันทุกทุกปัจจัยอ่ะ การออกกำลังกายก็มีผลให้เลือดไหลเวียนดีๆ การออกกำลังกายทีนึงคุณมีเหงื่อออกขับสารพิษนะ ออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมมันมีผลหมดน่ะ หลับนอนกลางคืนนะคุณไม่นอนเลย ทำงานยันเช้าแล้วมานอนตอนกลางวันมันไม่ใช่ค่ะ คุณต้องนอนหลับเพื่อให้โกรทฮอร์โมนมันหลั่ง คือต้องทำหลายปัจจัยอ่ะ ความเครียดเครียดมากๆ มีเรื่องอะไรนิดนึงไม่ได้ดั่งใจฉันเครียดตลอดกับอีกคนนึงก็ปล่อยวางความเครียดทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบทั้งหมดไม่ใช่แค่เรื่องอาหาร แต่อาหารก็สำคัญที่หมอบอกไงต้องงดอะไรคะน้ำตาล ทำลายภูมิคุ้มกันอย่างมาก กระตุ้นการอักเสบในร่างกายคุณอย่างแรง น้ำตาลนี่เป็นอาหารของพวกแบคทีเรียไม่ดีเลยนะ มันชอบมากๆ ของแปรรูปไขมันทราน ไขมันที่เหนียวๆจากการผัดทอด โอ้ยแบคทีเรียมาจับกินเลย กินไขมันตัวไม่ดี กินน้ำตาลที่มันแรงๆจัดๆ อ่า กินนมวัวเขาหมอเขาศึกษาเลยนะ กินนมวัว แล้วส่องกล้องเขาส่องกล้องเป็นแบบหลายเคสเลย จะเป็นพันๆหลายๆพันเคสเลย โห คนที่กินนมวัวนะเคลือบลำไส้แบบตะกันเต็มเลยค่ะ ลำไส้เกิดการอักเสบ แต่คนที่นมวัวมันคือน้ำเหลืองวัว เออ มันคือ ฮอร์โมนเร่ง มันคือมี ไอ จี เอฟ วัน สูง คือให้เปลี่ยนเป็นนมแอลมอนด์ นมวอลนัท นมพิสตาชิโอ นมข้าวนมอะไรได้หมดเลยค่ะ งั้นก็คือจากอาหารเนี่ยต้องไปฟังคลิปเรื่องการดูแลลำไส้ที่หมอเคยทำเอาไว้ แต่คลิปเรื่องนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องโปรไบโอติกสำคัญยังไง เออ มันต้องปรับเปลี่ยนหลายพฤติกรรมค่ะ โปรไบโอติกทานเลยค่ะ อาหารไหนที่มีโปรไบโอติกอะ กิมจิ อ่า หมอก็เคยพูดเรื่องกิมจิ คือแบบ เอ้ย กิมจิคืออะไร เพิ่งมาฟังคลิปนี้ คีย์เลยกิมจิกับหมอปุ้มขึ้นเลยค่ะ กิมจิ นัตโตะ เทมเป้ ข้าวหมาก ผักเสี้ยนดอง มิสุโซยุ โอ้ยเยอะอ่ะ เอ่อ ซาวเขาโยเกิร์ต โยเกิร์ตก็อยากให้ทำจาก เอ่อ มะพร้าว หรือนมพืช อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นมถั่วเหลืองมาทำโยเกิร์ต เอ่อ หมอให้นีทำนมถั่วเหลืองทำโยเกิร์ต อย่างเงี้ย ไปฟังคลิปเรื่องโยเกิร์ตจากจากนมถั่วของหมอไปนะคะ หรือพวกประโยชน์ของโยเกิร์ตหมอก็พูดไว้แล้ว ของพวก คอมบูชา เอ่อ น้ำหมักต่างๆ พวกนี้ค่ะเป็นเสริมแบคทีเรียดีๆเข้าไปในลำไส้เราหมดเลย ทำให้ลำไส้เราแบบมีแต่ตัวดีๆขึ้นมา แล้วก็อย่าไปใส่อาหารตัวไม่ดีให้ พวกน้ำตรงน้ำตาลต้องลด แต่บอกให้ไหม ถ้า เอ่อบางคนบอกว่าเน้นแต่กินโปรไบโอติก กินเข้าไป กินเข้าไป แต่คุณไม่ได้ให้อาหารมัน มันมีสองแบบนะ โปรไบโอติกคือตัวแบคทีเรียดีๆ พรีไบโอติกคืออาหารของมัน คุณต้องให้อาหารมันด้วย มันเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะ เหมือนปลาว่ายอยู่ในน้ำ คุณเอาปลามาเลี้ยง แต่คุณไม่ให้อาหารมันเลย มันก็ตายค่ะ อยู่ได้ไม่นาน งั้นช่วยกินอาหารที่เลี้ยงโปรไบโอติกด้วย อาหารที่เลี้ยงโปรไบโอติกนี่คือไฟเบอร์ต่างๆ ที่กินเข้าไปแล้วไปอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ บอกแล้วโปรไบโอติกมันจะอยู่ที่ลำไส้ซะเยอะมาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย พอมันได้อาหารมันก็ดีด้าดีด้าได้กินอาหารดีใช่ไหม แต่พอได้น้ำตาลมันก็สลบแบคทีเรียตัวไม่ดีก็ขึ้น อ่า นะคะ แต่น้ำตาลก็สำคัญ ต้องเป็นน้ำตาลที่ไม่ใช่ขึ้นเร็วเกินไป เป็นน้ำตาลจากพวกฟักทองแครอท เอ่อ มันม่วง พวกนี้มันก็ได้น้ำตาลเหมือนกัน แต่มันค่อยๆ slow ร่างกายไม่มีการอักเสบ แต่คุณน้ำตาลจากคุกกี้โดนัท หรือกินน้ำตาลเป็นช้อนชงกาแฟ โอ้โห ร่างกายอักเสบแรงค่ะ แบคทีเรียดีๆในลำไส้ชอบ แบคทีเรียไม่ดี ดีด้าเลยชอบนะ งั้นก็คือพยายามใส่อาหารที่เลี้ยงแบคทีเรียดีๆ ให้มันโตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆด้วย เช่นพวกอะไรคะ พวกไฟเบอร์ถั่วต้มต่างๆ เอ่อ พวก กระเทียม หอมแดง หอมใหญ่ พวกนี้ค่ะ เป็น เป็น เป็นพรีไบโอติก เป็นอาหารที่ดีของแบคทีเรียดีๆ พวกนั้นมันจะชอบ อะไรอีกอะ พวก เอ่อ กล้วย อ่ะ กล้วยนี่ก็เป็น ผงกล้วยดิบอย่างเงี้ย หรือกล้วยทั่วไปที่เรากินเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็น เป็นพรีไบโอติกที่ดี แก่นตะวัน หน่อไม้ฝรั่ง อะไรพวกเนี้ยค่ะ พวกไฟเบอร์ต่างๆ ถั่วต้มต่างๆ ทานไปเลย มัน มันม่วง มันม่วง เอามานั่งทานเลย อืม พวกนี้จะช่วยเสริมแบคทีเรีย เป็น เป็นอาหารให้แบคทีเรียดีๆ คุณลองคิดถึงปล่อย ปล่อยปลาเข้าไปในคลองแสนแสบอะ ใส่ตัวแบคทีเรียดีๆเข้าไปแล้ว แต่มันไม่มีอาหารให้มันแวบนึงมันก็ตายค่ะ มันอยู่ไม่ได้ ต้องปรับสิ่งแวดล้อมก่อน หมอเคยทำคลิปเรื่องพรีกับโปรไบโอติกอันไหนสำคัญกว่ากัน จริงๆแล้วคุณควรจะต้องปรับสิ่งแวดล้อม ล้างคลองให้สะอาด จะมีปลามาใส่แล้ว คุณต้องปรับมันก่อนสักเกือบสองอาทิตย์นะ อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์ พอมันดีขึ้นแล้ว เราค่อยใส่แบคทีเรียดีๆเข้าไป แต่ถ้าเกิดคุณกินโปรไบโอติกจากธรรมชาติอยู่แล้ว มันก็มีไฟเบอร์เข้าไปอยู่แล้ว แล้วก็หาไฟเบอร์อาหารเสริมให้มันกินทุกวัน แต่บางคนบอกหมอมาว่า หมอไม่สะดวกอะมานั่งกินกิมจิกันทุกวัน มันก็นานๆทีป่ะ เอ่อ กิน อะไรล่ะ เทมเป้ก็เหม็น พวกอาหารหมักดองที่หมอพูดโปรไบโอติก อยากกินเป็นซองๆที่เขาซื้อขายกันไหม อันนั้นก็ได้ค่ะ ก็ทานได้ แต่คุณควรที่ต้องปรับลำไส้ด้วย ให้อาหารมันไปด้วย รู้ไหมลำไส้คุณยาว แปดถึงเก้า เมตรนะ คุณใส่โปรไบโอติกแบบซองเข้าไป มันก็อยู่ในช่วง ช่วงเมตรแรกอะค่ะ คุณต้องให้มันขยายพันธุ์เอง พัฒนาไปเรื่อยๆ ซึ่งคนถามหมอกันเยอะมาก อยากจะให้หมอช่วยเรื่อง เรื่องโปรไบโอติกหน่อย หน่อย อ่า หน่อยว่าแบบจะยังไง อยากจะให้มันสบายใจ ไม่อยากไปหาหมอทำให้เลย ชื่อ คิวแบค หมอผลิตมาแล้ว เป็นโปรไบโอติกอย่างดี เป็นเป็นสายพันธุ์ของแบคทีเรียที่ กู๊ดแบคทีเรียที่มีอะไรเมื่อกี้ที่หมอพูดแลคโตบาซิลัสเอ่อไบบิฟิโดแบคทีเรียมอ่าแล้วก็ Bacillus coagulans พวกนี้ค่ะคือเป็นแบคทีเรียตัวดีๆเราต้องเลือกสายพันธุ์ที่มันทนกรดทนอะไรในกระเพาะได้นะเพราะว่ามันจะได้เข้าไปขยายพันธุ์ต่ออ่าแล้วก็ถ้าหมอแนะนำนะอย่าเอาซื้อที่เป็นแบบเม็ดหรือเป็นแคปซูลเพราะมันโดนอัดมันจะตายกันอยู่แล้วพวกนี้คือเราผลิตมามันก็จะใกล้จะตายอยู่แล้วมันจะได้จำนวนโดสตามนั้นหรือเปล่านี่ยังยากเลยนะแล้วยิ่งคุณไปอัดตอกเป็นเม็ดอ่ะมันตายระหว่างทำค่ะหรือไม่ก็อัดเป็นแคปซูลใส่แคปซูลมันก็โดนอัดอยู่ดีอ่ะทำเป็นซองเลยค่ะถ้าเพื่อนจะอยากซื้อนะหนึ่งเป็นซองมันจะเป็นเป็น pure โปรไบโอติกไม่ไม่ต้องมานั่งอัดเม็ดอันที่สองกินแค่ช่วงสั้นๆค่ะช่วงที่มีปัญหาเพราะว่าเรากินยังไงมันก็ไม่ยาวไปได้ถึงเป็นเก้าเมตรหรอกค่ะมันก็อยู่ในช่วงแรกแต่ละคุณต้องใส่อาหารดีๆให้มันเอ่อซึ่งหมอทำเนี่ยเป็น คิวแบค เนี่ยหมอมี เขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่โปรไบโอติกอย่างเดียวมันเป็นซินไบโอติกก็คือมีทั้งอาหารให้มันด้วยหมอใส่เป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งอันนี้เหมือนในนมแม่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีไบโอติกเป็นอาหารเลี้ยงของโปรไบโอติกแบบชั้นเกรดพรีเมียมอะเกรดดีอะก็คือมันเป็นเหมือนกับว่าเป็น สายสั้นเป็นสายสั้นของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นำไปใช้ได้เลยแล้วแบคทีเรียพวกนี้มันจะแบบเหมือนได้สารอาหารจะ active ขึ้นจะ คุณภาพดีขึ้นจะขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นนะคะซึ่งก็ควรปกติเราเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนจะเสริมเนี่ยขอสัก หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งหมื่น แล้วแต่ไปเลือกบริษัทค่ะ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้าน ซี เอฟ ยู ของตัวนะเพราะมันเดี๋ยวมันก็มีการสลายมีการโดนทำลายใช่ไหมถ้าเกิดจะเสริมทีนึงก็ขอ หนึ่งพัน ถึงประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านตัวของของการที่กินแล้วแนะนำให้กินเป็นซองๆอย่าอัดเป็นเม็ดนะคะอ่าแล้วก็อย่าในนั้นอย่าปรุงรสด้วยน้ำตาลมีน้ำตาลมีแป้งอะไรของหมอ คิวแบค ของหมอเนี่ยคือเลือกสามสายพันธุ์รวมแล้วเป็น แปดพัน ล้านตัวอยู่ในระหว่างเลนส์แต่หมออยากเลนส์ไปทางสูงๆหน่อยแต่ไม่อยากให้เกินหมื่นเอ่อเพราะว่ามันก็เขาบอกว่ากินมากไปเช่นเป็นเป็น สองหมื่น เอ่อ สองหมื่น ล้านของ ซี เอฟ ยู อาจจะมวนท้องปวดท้องร่างกายยังไม่ปรับได้แล้วก็แนะนำว่ากินสักช่วง สองถึงสาม เดือนค่ะไม่ได้แบบว่าต้องตลอดชีพอ่านอกจากว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันมีความเครียดเยอะเลยลำไส้ทำงานไม่ดีอ่ะกินกินแล้วกินต่อเนื่องไปช่วงนึงแล้วต้องใส่อาหารดีๆของมันไปด้วยใช่ไหมคะแต่ของหมอมันก็มีอาหารดีๆอยู่ในนั้นแล้วด้วยนะแต่ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆกินอาหารจากไฟเบอร์ธรรมชาติอะไรต้มๆอะไรต่างๆถั่วต้มอะไรต่างๆเสริมด้วยแต่ถ้าเกิดใครสนใจ คิวแบค นี่ก็ได้เลยเพราะว่าหมอใส่เป็น แปดพัน ล้านของ ซี เอฟ ยู เลือกสายพันธุ์ที่ทนกรดทนด่างและมีประโยชน์สามสายพันธุ์แล้วใส่ อาหารให้มันด้วยคือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์แล้วฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ถ้าดูดีๆมันคืออาหารที่เหมือนลูกเด็กๆที่ได้นมแม่ไปใช่ไหมมันคืออาหารที่เลี้ยงโปรไบโอติกเด็กๆชอบดูดนิ้วเอ่อเด็กคลอดออกมาจากช่องคลอดแม่ได้โปรไบโอติกจากแม่แล้วแต่ไม่มีอาหารคือเขาจะให้นมแม่เป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์คือเป็นพรีไบโอติกใส่ใส่อาหารให้มัน ซึ่งพรีไบโอติกเนี่ย มีหลายเกรด มีตั้งแต่แบบบริสุทธิ์เข้มข้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องดูที่จุดนี้ด้วย ของหมอนี่หมอใส่แบบบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรีไบโอติกของหมอนี่มันเป็นแบบปริมาณเพียงพอเลยอะ ก็คือเป็นแบบ สองพัน มิลลิกรัมของฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์และบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทำเป็นซองกรอกปากกินวันละซองพอเลยค่ะ กรอกปากกินตอนท้องว่าง มันจะได้ดูดซึมดี และแนะนำว่ากินต่อเนื่องสัก สองถึงสาม เดือน เช่นคุณเพิ่งไปผ่าตัดมาได้ยาปฏิชีวนะเยอะ ฉันเจ็บคอมาไม่สบายช่วงนี้มีความเครียดอดนอนรู้สึกเพลีย แล้วสมดุลลำไส้ฉันไม่ดีแน่ๆ หรือเป็นโรคที่หมอพูดมาทั้งหมด โอ้โห ทั้งทั้งหลายทั้งทั้งแหล่ เอ่อ ระบบลำไส้ดีแล้วมันจะช่วย พวกนี้ระบบภูมิคุ้มกันดี คุณก็กินเสริมไปค่ะ วันละซอง วันละซองตอนท้องว่างๆนะคะ อ่า ซึ่งของหมอไม่มีน้ำตาล กลูเตนฟรี ไม่มีอะไรอีกล่ะ ไม่มีนมวัว หมอไม่เอาพวกนี้อยู่แล้ว หมอทานเองนะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้เพื่อนๆ แต่หมอก็ทาน แต่หมอทานตลอด เพราะว่ามันก็อ่ะเราผลิตเองแล้ว ก็ทานตลอดวันละซองไป แต่เพื่อนๆถามว่าสำคัญขนาดต้องทานตลอดไหม หมอบอกว่าพรีไบโอติกสำคัญกว่าพรีไบโอติกคืออาหารให้มันสำคัญกว่า คุณกินโปรไบโอติกไปแค่ไหน แล้วคุณไม่ให้อาหารมันมันก็ตาย แต่ของหมอเป็นซินไบโอติกนะ ไม่ใช่แค่โปรนะ คือมีพรีไบโอติกข้างในผสมอยู่แล้ว เป็นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ก็โอเคค่ะ ก็ฝากให้ดูแลลำไส้วันนี้หมอก็พูดเรื่องโปรไบโอติกให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าสนใจคิวแบ็กก็ติดต่อน้องแอดมินมาค่ะ โอเคค่ะ เจอกัน สวัสดีค่ะ